สวัสดีครับ ทริปสิ้นเดือนกันยาวันที่ สามสิบ นะครับ ตอนนี้เราแวะพักรถที่สกายวอล์คเขื่อนเขาแหลมนะครับ เวลาประมาณ เก้าโมงยี่สิบนาที ฝนตกตลอดทางเลยครับ
Uh-oh.
อันนี้วิวสันเขื่อนเขาแหลมนะครับ
Wow!
ลาแล้วเขื่อนเขาแหลมเดี๋ยวเราจะไปเหมืองปิล็อก บ้านอีต่องต่อนะครับบ๊ายบาย ตอนนี้เรากำลัง เดินลงไปดูน้ำตกนะครับ น้ำตกจอกกระดิ่ง ก่อนถึงปิล็อกนะครับ แล้วนะจ๊ะอีต่อง <laughs> บ้านอีต่อง แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ครับ เรากำลังจะเดินเข้าไปเหมืองปิล็อกนะครับ คืนนี้เราพักที่นี่นะครับ
Okay.
ที่พักของเราคืนนี้นะครับ นี่เป็นเวลาประมาณบ่ายห้าโมงเย็น นะครับ คุณดูสิครับเนี่ย
Wow!
ห้าโมงเย็นของ บ้านอีต่อง เหมืองปิล็อก หมอกหนามากทริปทริปฤดูฝนหน้าฝนวันที่สามสิบวันนี้ทริปสุดท้าย ลองมาเยือนอีต่องกันดูประทับใจมากเลยดูบรรยากาศครับ ข้าวจี่อีต่อง อร่อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้านนี้อย่าลืมแวะ โอเค ค่ำก็หมูกระทะกันนะครับ
หมูกระทะยืนกินค่ะ วันนี้หมูกระทะยืนกินนะคะ
เช้านะครับ ที่ อีต่องโฮมสเตย์เตรียมมาให้เรานะครับ ครับบรรยากาศเช้านี้วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บ้านอีต่องเหมืองปิล็อกนะครับ ช่วงเช้าฝนยังตกอยู่ หน้าฝนสดชื่น
Uh-oh.
ครับว่าเขาเขียนอะไรบ้างครับบนสะพานอันนี้
I love you.
ว่าไงสโนเบล ผักก็มีขายนะครับ ทางขึ้น เนินช้างศึกนะเห็นถนนเล็กๆนู่นนะครับ ตอนนี้เราออกจากบ้านอีต่องเลยนะครับ มาแวะที่ อุทยานแห่งชาติทองผาภูมิเนินช้างเผือก เดี๋ยวลองตามไปดูกันนะครับ
ว้าว บ๊ายบายแล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ
ปิดทริปนะครับ บ้านอีต่องเหมืองปิล็อก ครัวลุงรัต